อยู่ไหนนะ
สาวอยู่บ้าน
สาวอยู่บ้านอยู่บ้านใคร
บ้านบัง
นี่ คนบ้านไหนลูก
คนอยู่สายสอง
สายสองอ๋อไอ้ปอนไม่ได้โกหกกัน อันนี้ไปกับเขาด้วยตลอดเลยนะเองนี่ติดหางว่าวออกไปกับเขาด้วย เป็นไงสาวโอเคไหม
ครับ
อย่า เดินตามกันเป็นเงาเลยใช่ไหมนี่ อย่า คนรูปหล่อเบื่อเด้เนาะ <laughs> เบอร์เท่าไหมเล็กกว่านั้นอีกกุ้ย เออ
นี่แหละลูกพี่
เออเอา
ขอยืมใช้ก่อนนะ
ยืมใช้อะไรก็ใช้งานตลอดนั่นแหละ
ว่าจะไปขันใส่ไอ้นี่ไง
เออแล้วก็เอามาคืนด้วยนะ
ครับ เอาไปขันใส่เหล็ก
เออ
ไว้สูบ
เดี๋ยวเราพาไปเอากางเกงบ้านไอ้ปอนด้วย
โอเคโอเค
ไอโฟนเห็นไปเอาเสื้อสักทีคัดไว้ให้แล้ว
อยู่ไหน
บ้านนะกรุง บ้านลูกพี่แหละ
เดี๋ยวเข้าไปเอา
เออตอนเย็นก็ได้เด้อ
นี่เหรอพี่ยืมก่อนนะครับ
เอ อ ยืมแล้วรู้จักเอามาให้คืนด้วยนะ
ครับ
ทำอย่างนั้นเจอตะแววนะพวกเอง
ครับ
อ๋อ อันนี้รถใครปอน
รถที่บางดู
อือหือ
อินโด มีถุงยางอยู่ข้างหลังด้วย
<laughs> ไปเดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทิศไปยัน
เดี๋ยวผมไปยันมาให้
เออ